จริงๆหลายคนอาจจะรู้ฮะคุณอนุทินบอกว่าการปลดคนคนนั้นใช่วิธีการแก้ไขปัญหาหรือไม่แต่ไหนๆก็ไหนๆก็เกี่ยวข้องฮะเพราะก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กฮะพลเอกสุรเชษฐ์หักพาลคุณผู้ชมฮะอดีตรองผบตรช่วงนี้เดินสายฮะพูดเลยเปิดโปงเลยบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมีตำรวจกว่า
ค่ะ
สองแสน นายเป็นองค์กรแห่งการทุจริตคอร์รัปชันและตอนนี้ก็คือรับเงินเทาๆรับเงินดำๆสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เว็บพนันฮะคุณผู้ชมฮะวันก่อนผมจำได้ว่าคุณบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาออกรายการคุยกับนนทกฤษด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะรายการโมโนเจาะข่าวเด็ดเน็กทอล์กเนี่ยคุณผู้ชมฮะหลังจากบิ๊กโจ๊กเดินหน้าฮะงัดหลักฐานบอกเลยตำรวจชุด พี ซี ที สี่ ก็คือตำรวจไซเบอร์เนี่ยแหละฮะมีการรับเงินเว็บพนันออนไลน์แล้วยื่นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐให้ตรวจสอบแล้วก็วันนี้เนี่ยเข้าชี้แจงต่อกรรมาธิการด้วยตัวเองเนี่ยนะฮะซึ่งมีคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการแต่ว่าทางคุณอนุทินก็ตั้งคำถามจริงๆไม่ได้พูดชื่อบิ๊กโจ๊กแหละฮะแต่บอกฮะบอกว่าถ้าคุณมีรายชื่อจริงคุณทำไมไม่ไปแจ้งความทำไมมายื่นต่อกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรล่ะเรื่องนี้ฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้นักข่าวก็เลยมีการสอบถามบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะฮะที่วันนี้ไปที่ รัฐสภาเนี่ยนะฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลฮะอดีตรองผบตรเนี่ยนะฮะวันนี้นำหลักฐานฮะการรับส่วยเว็บพนันออนไลน์ของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสี่ซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการนะฮะของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่า พี ซี ที สี่ ก็คือพูดง่ายๆอยู่ในตำรวจไซเบอร์เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะยื่นหนังสือถึงคุณรังสิมันต์โรมฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนแล้วก็เป็นทางด้านของประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนเนี่ยนะฮะของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยให้ตรวจสอบฮะโดยบิ๊กโจ๊กบอกว่ารายชื่อที่ผมเอามาให้คุณรังสิมันต์โรมอ่ะพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับบิ๊กต่อเต่าฮะคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้บิ๊กต่อเต่าใหญ่สุดก็มีคนเดียวฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็อ้างว่ามีเส้นเงินเว็บพนันมีการโอนเงินกว่าหนึ่งร้อยครั้งไปให้กับบิ๊กต่อเต่า
อืม
ภรรยาของบิ๊กต่อเต่าและพี่ชายบิ๊กต่อเต่าฮะคุณผู้ชมเอ๊ะต่อเต่าเดี๋ยวก่อนทีมงานบอกผมว่าบอกพี่ตัวยมันไม่ได้มีแค่ต่อเต่าที่ดำรงตำแหน่งปัจจุบันต่อเต่าที่ออกจากตำแหน่งแล้วหรือเปล่าเอาละฮะไม่รู้ต่อเต่าที่ยังอยู่หรือยังออกไปแล้วหรือยังไงไปฟังเสียงบิ๊กโจ๊กก่อนดีกว่าครับ
ผมก็เอาข้อมูลเรื่องเอ่อเส้นเงิน จากเว็บพนันนะที่จ่ายไปยัง ชุด พี ซี ที นะ สี่นะครับนะซึ่งมี พลโทไตรรงค์นะพลตรีเทียงกรรังมาศพลตรีกิตตบรรลุนายศนะ ทำงานอยู่ในชุดปฏิบัติการนี้ใน เส้นเงินต่างๆนะครับ ที่ผมนำมาให้วันนี้ มันมีการโอนเงินไปยังข้าราชการตำรวจเนี่ย บางคนเนี่ยถึงร้อยกว่าครั้ง นะแล้วในนั้นก็ยังมีการโอนเงินไปให้ภรรยาบิ๊กต่อเต่า นะพี่ชายบิ๊กต่อเต่าพี่สาวบิ๊กต่อเต่า ในเวรบิ๊กต่อเต่าอีก